อยากอายุยืนขึ้น นี่คือ 3 สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับโอ๊ต 1. คุณค่าทางโภชนาการที่ข้าวอื่นๆไม่มี ในตัวโอ๊ตเนี่ยค่ะเขาจะมีเบต้ากลูแคนซึ่งตัวนี้มันจะเป็นไฟเบอร์ที่ดี เวลาเขาไปโดนน้ำเนี่ยมันก็จะมีความเป็นเจล สามารถลด LDL ก็คือไขมันตัวเลวที่อยู่ในเลือดได้ มันก็จะทำให้คอเลสเตอรอลโดยรวมของเราลดลงด้วย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการที่มีไฟเบอร์ตัวดีตัวนี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้เราอิ่มนานนะคะ ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ avenanthramide มันจะมีเฉพาะในข้าวโอ๊ตเท่านั้นเลยค่ะ ลดการอักเสบในหลอดเลือดของเราทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น 2. โอ๊ตช่วยเรื่อง longevity คือการมีอายุยืนนานพร้อมกับมีสุขภาพที่ดีได้จริงๆ ดีต่อหัวใจ ดีต่อการคุมคอเลสเตอรอล แล้วนอกนั้นเนี่ยไฟเบอร์ที่เยอะๆ ตุมๆ แบบนี้นะคะ มันจะทำให้สุขภาพของลำไส้ของเราดีด้วย พอเราลดการอักเสบในร่างกายเรา มันก็จะชะลอความแก่ไปด้วยนั่นเอง 3. กินให้อร่อยทุกวันด้วยหม้อหุงข้าวแรงดันของ Zojirushi โอ๊ตเต็มเมล็ดแบบนี้นะคะ มันจะมีความยากในการหุง บางคนอาจจะหุงแข็งไปแฉะไปทำให้กินได้ยาก เราสามารถทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วยหม้อหุงข้าวแรงดัน Zojirushi ตัวนี้นะคะเขาจะมีระบบความร้อนที่เขาเรียกว่า induction heating ร้อนแรงแล้วก็ร้อนนานทำให้ความหวานและความอร่อยของตัวข้าวถูกดึงออกมาได้มากที่สุดกว่าหม้อหุงข้าวทั่วๆไป แล้วระบบแรงดันเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปถึงแกนกลางของตัวข้าว ดังนั้นความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะยังอยู่ในตัวข้าว เพียงกดมัลติเกรนปุ่มเดียว คุณก็จะได้ข้าวโอ๊ตที่หอมนุ่มหนึบหวาน กินข้าวโอ๊ตได้ทุกวันแบบไม่ต้องพยายาม